อ๋อเขาเรียกว่า อะไรวะแมวเดี๋ยวกูดูโง่ตัดออก โอ้มาละมาละมาละเริ่มละเริ่มละเริ่มแล้วเหรอแสบเหรอเห็นแสบเลยเอฟ <laughs> ให้ธรณีสูบคนบอดีจมให้อยากเป็นนักร้องนะครับทุกคนเราจะทำเมนูง่ายๆแล้วก็ต้องโอยแบบง่ายๆนะครับ5 4 3 2โอ้ยอยากกินหมูหวานจังเลยอะ
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับวันนี้กลับกันมาอีกแล้วนะครับเมนูที่เอื้อจะมาบอกวันนี้คือง่ายเหมือนเดิมเป็นเมนูที่สามารถเอาไปผูกกับเมนูอะไรได้เยอะมากเอาไปทำข้าวคลุกกะปิก็ได้เอาไปทำข้าวยำก็ได้หรือว่ากินเปล่าๆก็ได้คือเมนูหมูหวานนั่นเองนะครับเป็นหมูสามชั้นทำแบบเป็นผัดหวานง่ายมากส่วนประกอบของเรามีไม่เยอะนะครับวันนี้จะมาบอกคือมีแค่หมูสามชั้นเกลือนะครับซีอิ๊วดำหวานนะครับแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลานิดนึงนะครับแล้วก็ใช้หอมแดงแต่ว่าบางคนเขาก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยด้วย3เกลือแต่ว่าสูตรของเอื้อวันนี้คือจะไม่ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนั่นเองนะครับมีหลายสูตรหรือใครสามารถทำแบบไหนก็ได้ไม่มีผิดแต่อยู่ที่ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับอามานะครับก่อนอื่นเราต้องโอยกันก่อนนะครับเราจะทำเมนูง่ายๆแล้วก็ต้องโอยแบบง่ายๆนะครับ5 4 3 2โอ้ยอยากกินหมูหวานจังเลยอะเนี่ยแค่นี้พอเอาแบบง่ายๆนะครับมาเริ่มก่อนดีกว่านะครับอันดับแรกหมูสามชั้นเลยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกหมูเนี่ยชอบมันเยอะหรือมันน้อยแค่ไหนแต่เอื้อเป็นคนที่ชอบกินหมูหวานที่มันไม่เยอะมากเพราะมันจะเลี่ยนทุกคนเอื้อเลยจะเลือกส่วนที่มันมีเนื้อเยอะหน่อยแต่ก่อนอื่นเอื้อจะเอาหนังหมูออกก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เอาหนังหมูออกก่อนเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะเหนียวแล้วมันเคี้ยวยากหมูเนี่ยพอมันเจอกับพวกน้ำตาลเนี่ยมันจะรัดตัวนะครับมันจะทำให้มันเหนียวแต่ถ้าใครชอบเคี้ยวนะครับฟันแข็งแรงก็ได้ไม่ติดแต่เอื้อจะเอาออกนี่มันหมูแบบหนังหมูแบบนี้นะ
แต่พี่แล้วยังนางหมูที่เราทิ้งไปอะสามารถไปทำอย่างอื่นได้ปะ
ก็ได้เอาไปทำแคบหมูก็ได้ถ้าขยันจริงๆแล้วอะต้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้แต่วันนี้เราขี้เกียจเคี้ยวไงเป็นช่วงที่ขี้เกียจเคี้ยวฟันไม่ค่อยดีแก่แล้วนะฮะเคยกินไหมแบบไปกินตามร้านอาหารแบบข้าวแกงอะเอาที่เขาไม่เอาหนังออกเคยกินปะเหนียวปะเหนียวทุกคนเคี้ยวยากแล้วมันต้องขี้เกียจคายอะเอาง่ายๆขี้เกียจไปหมดขี้เกียจเคี้ยวด้วยขี้เกียจคายด้วยขี้เกียจทำด้วยตอนเนี้ยอะนี่นะครับเราได้แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหั่นเป็นชิ้นที่เราต้องการเลยไม่ต้องเล็กมากไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มสักแป๊บหนึ่งไปตุ๋นสักแป๊บหนึ่งให้มันสุกก่อนถ้าเราเอาตัวหมูเนี่ยไปผัดกับตัวน้ำมันเลยตัวน้ำตาลเลยเนี่ยยังไงก็ไม่สุกข้างในจะไม่สุกข้างในจะไม่นุ่มเพราะตัวน้ำตาลมันจะไปรัดตัวข้างนอกเลยตัวเนื้อข้างนอกเลยจะทำให้มันไม่สุกนะจ๊ะบางคนอ่ะก็ชอบใส่กะปินะกับตัวหมูหวานนะถ้าใส่กะปิก็จะเรียกว่าเป็นอารมณ์เป็นหมูโคเคยกินไหมทางใต้หมูโคเดี๋ยววันหลังจะมาทำให้กินอร่อยทอดกรอบๆมีกะปิหน่อยหวานๆหน่อยเค็มๆหน่อยเปิดเตาก่อนลืม เอื้อจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับเราจะไปรวนหมูให้มันสุกก่อนต้มหมูนั่นเองตุ๋นหมูไปเรื่อยให้มันนุ่มหน่อยก็ได้หรือว่าใครที่ไม่ชอบนุ่มมาก ก็แบบนี้เลยไม่ติดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมันหน่อยแบบนี้มาต่อไปส่วนประกอบที่เราใช้ก็คือตัวหอมแดงนะครับเราจะซอยลงไป ซอยหอมแดงไม่ต้องซอยให้มันเล็กมากนะเพราะว่าเราต้องการให้มันมีเนื้อมีหนังหน่อยเนี่ยตัวนี้ทำช่วยความหอมทุกคนมันจะหอมขึ้นมาเลยล่ะถ้าไม่มีหอมแดงนี้ไม่ได้เลยนะบอกเลย จบอ่ะเตรียมหอมแดงเสร็จแล้วนะครับรอน้ำเดือดแล้วใส่หมูลงไปเมนูนี้ง่ายเหมือนเดิมอยากทำอะไรยากๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนทำตามได้ไงนิดนึงแล้วก็จะใส่หมูลงไปใส่ได้เลยแหละเอาจริงใส่หมูลงไปนะครับ ปั๊บเข้าให้ เนี่ยพอเรารวนหมูสักพักหนึ่งใช่ไหมให้มันสุกอ่ะแล้วเราก็เอาหมูขึ้นมานะครับพักไว้แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาผัดตัวน้ำตาลกันเดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับหมูของเราได้ที่แล้วนะครับพอประมาณแล้วเราจะตักหมูขึ้นนะจ๊ะแล้วขึ้นมาพักไว้ประมาณนี้ นี่ จริงก็เอาลงมาหมดเลยก็ได้นี่เอาลงมาพักไว้ก่อนนะครับทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย พักไว้นะครับต่อมาเราจะมาผัดน้ำตาลกันนะจ๊ะเราจะใส่น้ำมันลงไปขอน้ำมันแป๊บหนึ่งใส่น้ำมันลงไปนะครับ
ใส่ได้เลยเหรอไม่
ใส่ได้เลยจ้ะสุดท้ายมันก็ต้องใส่อยู่ดีแค่นี้พอแล้วรอให้น้ำมันเดือดร้อนหน่อยเราจะใส่ตัวหอมแดงลงไปนิดนึงเนี่ยเราก็ต้มประมาณนี้พอให้มันพอตึงๆแล้วก็ให้มันสุกนั่นแหละนะครับแต่ว่าใครที่อยากได้แบบนิ่มมากเอื้อไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่ใช่หมูตุ๋นเนาะมันต้องมีความไม่ได้เคี้ยวหน่อยแบบหนึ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 บหน่อยนะครับตัวหมูหวานนี่ประมาณนี้นี่
หมูหวานนี่เป็นอาหารภาคไหนเลย
อาหารภาคกลางนะครับแต่ว่าภาคใต้ก็มีจริงๆมันก็กินได้ทุกภาคแหละจะถามเยอะ
อยากรู้ว่าใครเป็นคนคิดหม่อม
อ๋อเขาเรียกว่า อะไรวะแมวเดี๋ยวกูดูโง่ตัดออก นี่ต่อไปเราใส่หอมแดงลงไปนะครับเนี่ยมันจะมีความหอมทุกคนพอเราใส่หอมแดงลงไปอ่ะแต่ว่าเราไม่ต้องเจียวถึงขั้นแบบมันกรอบนะเราแค่ผัดเฉยๆให้โอ้มาละมาละมาละเริ่มละเริ่มละเริ่มแล้วเหรอแสบเหรอเห็นแสบเลยเอฟ
เฮ้ยเอ็มเนี่ย
<laughs> อ๋อเพราะมันมีความแบบเวลาเราหั่นมันก็แสบไงหมูอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ ที่ตองเขาพูดอะอะไรนะอ๋อ จริงๆอะโบราณอะเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะหมูผัดคุณท้าววรจันทร์ นี่แหละเขาเรียกเป็นหมูหวานคุณท้าววรจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ทำหมูหวานที่อร่อยที่สุดในสมัยนั้นเลยรัชกาลที่5เนี่ยทรงบอกว่าใครเนี่ยทำหมูผัดคุณท้าววรจันทร์เนี่ยหมูผัดเนี่ยได้อร่อยเท่าคุณท้าววรจันทร์ได้บ้างท่านเนี่ยทำอร่อยมากเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครจะทำอร่อยเท่าคุณท้าวหรือเปล่าต่อไปนะครับพอเราผัดให้มันออกหอมๆนิดนึงแบบไม่ต้องให้มันเกรียมเนาะเราจะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ นี่ หมูหวานก็ต้องหวานหน่อยอ่ะลองใส่ไปแค่นี้ก่อนนะครับคนให้มันละลายแล้วเราจะได้ความไหม้ได้ความเป็นกลิ่นคาราเมลจากตัวน้ำตาลไหม้นี่แหละมีหลายสูตรมีทั้งสูตรโบราณสูตรสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเอื้อ adapt นะคือแบบสูตรที่เราชอบกินแค่นั้นต่อไปพอน้ำตาลเริ่มละลายตัวเนี่ยเราจะใส่ตัวเกลือลงไปอันนี้จะใช้เป็นเกลือดอกเกลือนะครับ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนแต่สักพักเราจะมาชิมก่อนว่ารสชาติอะโอเคหรือยังนะครับเบาไฟนิดนึงใช้ไฟแรงมากนะครับต่อไปนะครับเราก็จะเติมน้ำปลาลงไปเพื่อความหอม นี่มาละเนี่ยผัดไปเรื่อยๆเนี่ยได้กลิ่นหอมละอันนี้เป็นเมนูง่ายๆที่แบบเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบมากๆเพราะรสชาติแบบเค็มหวานนะครับต่อไปเราจะเพิ่มสีสันของมันโดยการใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะครับ นี่ ใครชอบสีเข้มมากเนี่ยเราก็ใส่มากใครชอบเข้มน้อยเราก็ใส่น้อยแต่แนะนำให้ใส่เพราะว่าสีจะได้สวยบางสูตรเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่เขาจะใช้สีเข้มโดยการผัดให้ตัวน้ำตาลเป็นคาราเมลแบบตัวดำๆเลยเหมือนพะโล้อะทุกคนเนี่ยแค่นี้แหละจริงๆแค่นี้เลยนะครับแล้วเราก็จะเอาหมูไปผัดต่อมาเนี่ยเราต้องชิมก่อน ขอชิมนิดนึงแต่ว่าแนะนำนะครับทุกคนใครที่ชิมน้ำตาลผัดตอนนี้ต้องระวังมากๆเพราะมันจะร้อนแบบจุดเดือดของน้ำตาลมันจะร้อนมากเราสักพักนึงเราจะใส่น้ำลงไป ตัวเกลือลงไปนิดนึง หวานน้ำไปหน่อยเราจะปรุงให้เข้มไว้จริงๆอยากได้น้ำตาลเพิ่มหน่อยนึงใส่ให้หมดซะเสียดายของ นี่ เราจะใส่น้ำลงไปเนี่ยมันเริ่มไหม้ข้างๆแล้วนะครับก็ขูดต่อไปนะครับเราจะใส่เนื้อลงไปเนื้อที่เราต้มไว้ขอเบาไฟนิดนึงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนใส่ลงไป ปัวแล้วมันจะได้เราจะเอาน้ำตัวที่เราต้มน้ำซุปหมูนี่แหละใส่ลงไปเติม นี่ผัดร้อยแล้วเราก็จะผัดให้มันเข้ากัน นี่ แต่ถ้าเราจะไปกินกับพวก ตัวข้าวคลุกกะปิอย่างเงี้ยเราสามารถหั่นตัวชิ้นหมูให้เล็กลงกว่านี้ได้นะแต่อันนี้คือเป็นฟีลแบบว่าหมูหวานที่แบบเอาไว้กินกับข้าวเลยอ่ะทุกคนจะขอใส่น้ำซุปของหมูลงไปนิดนึง จบ อ๋อร้อนจับติ่งหูแต่มันหายจริงนะเวลาใครแบบร้อนมือแล้วจับติ่งหูหายเฉยอะแค่นี้แหละเปิดไฟปุ๊บแล้วเราก็จะเคี่ยวลงให้งวดนะครับแล้วก็จะใช้ได้ละ
เที่ยวให้งวดคือเที่ยวยังไง
เคี่ยวให้งวดก็คือเคี่ยวให้มันแบบว่าน้ำตัวน้ำเนี่ยมันระเหยออกมาให้มันมีความหนืดมีความข้นเพื่อให้งวดเนาะคำโบราณเนาะเคี่ยวให้งวดตอนนี้ก็ต้องเช็ดให้ความสะอาดให้เรียบร้อยทำอาหารนะอย่าให้มันเลอะเทอะเยอะแยะนะครับแค่นี้เลยแค่นี้เลยก็จะได้หมูหวานบางคนอยากใส่สามเกลือก็ใส่ได้หรือจะใส่พริกไทยก็ใส่ได้แต่เอื้อจะใส่พริกไทยลงไปตอนท้ายนิดนึงแค่นั้นแหละแค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเคี่ยวไปให้งวดแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ธรณีสูบคนบอดีจมให้อยากเป็นนักร้องนะครับทุกคนตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วได้ละได้ละได้ละหนืดพอได้ที่แล้วแล้วก็มีน้ำคลุกคลิกพอได้คลุกข้าวเราจะตุกว่ะเราจะตักใส่จานกันนะครับ
พี่ก็บอกหน่อยสมมติว่าถ้ารอจนงวดประมาณกี่นาที
มันอยู่ที่ไฟจริงๆแล้วนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงมากอ่ะมันก็ไม่นานหรอกแต่มันจะไหม้เราต้องค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับประมาณเอาประมาณ10 นาทีอ่ะ10 นาที15 นาทีใช้ไฟกลางๆดูไปก่อนนะครับดูว่ามันหนืดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันจะไหม้หรือยังนะครับแต่อันนี้กำลังดีนี่ทุกคนนี่ประมาณนี้นี่ได้ความแบบได้ความเหนียวเนืดของตัวน้ำตาลนะครับเราจะปิดไฟแล้วก็เอาขึ้นเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะซอยเขาเรียกอะไรซอยต้นหอมลงไปโรยหน้านิดนึงก็จะน่ากินละตักยากตักเย็นใช่ละ นี่ ปัวตรงกลางไปเลยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ นี่จบเลยทุกคนหรือว่าใครเอาไปกินกับข้าวคลุกกะปิก็ได้เนี่ยสบายมากใครชอบกินอะไรที่มันหวานๆเค็มๆเนี่ยตัวเนี้ยได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย
ถ้าข้าวคลุกกะปิหมูชิ้นใหญ่ขนาดนี้ love เลยนะ
love เลยแล้วก็ไม่หาไม่ค่อยได้ด้วยว่าต้องทำกินเอง
มันต้องกินกันอะไรรู้ป่ะ
อะไร
แกงเหลือง
แกงเหลืองแกงส้มอะไรที่มันมีความเผ็ดมีความเปรี้ยวแกงซอมเดี๋ยวเราจะเช็ดหน่อยนะครับจัดจานนิดนึงให้มันไม่เลอะเทอะเนี่ยวิธีการนะเขาจะปั่นกันอย่างนี้ทุกคน
โอ้ยไม่เช็ดก็มีวิธีด้วย
จริงๆบางทีเขาก็จะปั่นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยทำอย่างนี้ มันจะมีทั้งเปียกแล้วก็แบบแห้งเราจะเอาแบบแห้งเปียกนี้เช็ดให้มันแค่เช็ดให้มันสะอาดอ่ะ
แต่ถ้าอยู่บ้านกินคนเดียวก็
ก็ไม่ต้องเช็ดแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องสวยงามเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาต้นหอมสักต้นหนึ่งทุกคนนี่เอาง่ายๆเลยมาซอย ซอยนิดเดียวเนี่ยแค่นี้หรือว่าจะโรยก็ได้ไม่โรยก็ได้นะครับทุกคนอยู่ที่ทุกคนชอบเลยนะเอื้อใส่ไปเพื่อความสวยงามล้วนๆเลยให้มันสวยเรียบร้อยนี่แค่นี้ นี่แค่นี้นี่สวยแล้วจบ นี่ เป็นไงเรียบร้อยครับผมนี่หมูหวานของเรานะจ๊ะหมูหวานของเราเสร็จแล้วนะครับเมนูนี้ง่ายมากง่ายมากๆอยู่ที่ว่าบางคนเนี่ยอยากใส่อะไรรสชาตินำแบบไหนก็ตามที่ทุกคนชอบเลยหรืออยากใส่กะปิไปก็ได้สำหรับวันนี้หมูหวานของเอื้อเป็นแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ1 2 1 2 1 1 2 1 2 3ชิมครับ มาครับผมถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับควรมีข้าวสวยร้อนๆเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรกินแค่นี้ก็ได้ละนี่เราเป็นคนที่ชอบกินแบบไม่ค่อยมีมันอ่ะเข้าใจปะหมูหวานแบบไม่มีมันกลิ่นหอมมากมีความแบบคาราเมลมีความหวานแน่ๆหมูหวานต้องมีความหวานแน่ๆแหละแต่ต้องมีความเค็มตามด้วยนะครับ ชิมครับ อร่อยทุกคนมันกำลังดีเนื้อหมูมันกำลังเด้งสู้ฟันแล้วก็มีความหวานมีความเค็มกำลังดีเลยนะครับก็เมนูนี้ง่ายๆอีกแล้วควรเอาไปทำตามนะใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยแค่ไหนรสชาติอะไรปรุงเพิ่มได้เลยสำหรับวันนี้นะครับหมูหวานง่ายๆสำหรับสูตรพ่อเอื้อใจกล้านะครับก็ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นเมนูอะไรยากง่ายแค่ไหนหรือจะเอาเป็นเมนูยากๆกลับมาดีวะโบราณแท้ๆหรือว่าจะเอาแบบเมนู mass ๆที่ทุกคนแบบว่าเอาไปทำกินกันแบบง่ายๆดีอ่ะเดี๋ยวว่ากันในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปนะครับหมูหวานจ้า